สวัสดีครับยินทำอะไรครับผม โล ใครครับเนี่ยหรอครับ ฮัลโหล ทำไมเขาไม่พูดวะเนี่ยเอา เจอในสังคมแบบคนไม่มองหน้ากันแล้วเดี๋ยวนี้ ไอ้ยอันนั้นเบ๋อเหรอ เฮ้ยหรอครับ หรอครับ ผมรู้แล้วคุณเป็นใครอ่ะ หนึ่งสองสามเฮ้ย โดนดิ ฮึม อะไรนะแบบ ที่ผมจำคุณไม่ได้งั้นเหรอฮะ คุณบึ๋ง คุณบึ๋ง
ชื่อไม่เคยซ้ำเลยอะค่ะ
พี่ เมื่อไหร่เดี๋ยวได้ไปนี่กันนะพี่
ไปไหนคะ
อ้าวผิดคำพูดอีกแล้วเหรอเป็นคนผิดคำพูดเหรอ
ไปไหนเอ่ย
อ้าว สัญญาไงสัญญาสัญญา
สัญญาอะไรเอ่ย
แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
หือ
แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
อะไรอ่ะ
ไปละ
อืมพี่แจวเลยครับ
มึงให้กูมาแล้วอันนึง 200ดีแล้วไม่ได้ใช้
อ้าว 204
ให้ใส่ skin
เบอร์นี่เขาก็ไม่ไปไหนจริงนะเบอร์เนี่ย
ใส่ skin แก๊งแตกแต่แก๊งเราก็แตกหรอกเนาะ ดีดี
เสียบายดีมั้ง
อ้าวใส่ป่ะล่ะเพื่อนเพื่อนอยากใส่ป่ะล่ะเพื่อนอยากใส่ไหมล่ะ
ไปเอาของให้มือครับเลยแดง เป็นขาเป็นไรครับขาเป็นไร
อ๋อพอดีหกล้มนิดหน่อยค่ะ
อ๋อทายายังครับ
ยังเลยค่ะเพิ่งหกล้มมา
เจ็ดล้มไม่ได้เหรอห้าล้มได้ไหมทำไมต้องหกล้มอ่ะ
ตลกเหรอคะ
สี่ล้มไม่ได้เหรอ
แล้วหกล้มนี่ต้องเช็ดไหมคะ
คืออะไรครับ นี่คุณเล่นมุกเหรอ
แล้วคุณเล่นมุกเหรอ
อ้าวตะโกนใส่กันทำไมครับใจเย็น <laughs> ใจเย็น คุณฟันเหรอครับใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ยกแก๊งเหรอคะ
เอ้ยทำไม <laughs> ไม่ถามงั้นอ่ะ
ไม่ค่อยเห็นหน้าค่ะ
อ้าวคิดถึงเหรอ
เดี๋ยวติดต่อตรงนั้นเลยนะคะ
เหลือแต่ผมละสิที่อยู่กับคุณอ่ะในวันที่คุณไม่เหลือใครก็ยังมีผมใช่ไหมล่ะ
มีตลอดค่ะผมอะ
ใช่ไหม
หึ
สุดท้ายวันที่หนุ่มๆทิ้งคุณไปหมดแล้วก็เหลือแต่ผมไง
เหลือในฐานะอะไรคะ
ฐานะอะไรก็ได้ที่อยากจะเป็น ฐานะสเต็กไก่สเต็กเนื้อสเต็กหมู ฐานะอาหารเย็นก็ได้อะ
ไม่กินข้าวเย็นอะ
ถ้าเลี้ยงอ่ะเลี้ยงกินไหม
เลี้ยงอะไรคะ
ไม่
อาหารเกาหลีญี่ปุ่น
อะไรนะครับ
ติดต่ออะไรคะติดต่อตรงนู้นได้เลยค่ะ
คืออะไรครับอะไรติดต่ออะไร
แล้วมาทำอะไรอะคะ
อ้าวมาคุยกับผู้หญิงคนที่ที่ร้านจอดรถเนี่ยทำไมครับคุยไม่ได้เหรอ
อ๋อได้ค่ะได้
ถ้าเลี้ยงกินไหมถ้าเลี้ยงกินไหม
เลี้ยงอะไรล่ะคะ
กินอะไรเป็นบ้างครับ
กินได้ทุกอย่างยกเว้นของดิบ
ไก่ดิบได้ไหมถ้าเป็นไก่เห็นชอบ
เก็บไว้กินเองเธอค่ะไก่ดิบอะ
อ้าว มันต้องว่าหลายกันเลยงง
เอา
จะให้ผมเป็นตัวเงินตัวทองอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอา เจตนาคิดอย่างนั้นเหรอคะ
คุณนะครับเดลาคุณนะกินกันปะ
ไม่นะ
คิดง่ายครับ
ก็ไม่กินดิบว่าถ้าคุณกินคุณก็เก็บไว้กินเองเลย
เอาเรื่อง
กินไหมคะ
เอา24เดี๋ยวพี่ไฮนะครับผม กินอะไรครับ
2 ปีแล้วแจ็คกี้9 ฮาร์ดครับแจ็คกี้9ฮาร์ดครับ
ของดิบ
ดิบไหมครับหมายถึง
หึ
ดิบไหม
ของ
คุณน่ะดิบปะคุณดิบปะ คุณน่ะดิบปะ ทำไมถึงไม่กินของดิบอะครับ
ไม่ชอบค่ะ
ทำไมอะปลาแซลมอนอะกินไหม
ไม่กินไม่กินดิบ
ทำไมครับ เพราะอะไรเหตุผล
เอาไม่ชอบอ่ะก็ไม่ชอบ กินดิบไหมล่ะคะ
กินกินพวกเนี้ยครับ หนังจระเข้ดิบอะครับ
เคี้ยวยากไหมคะ
ก็กรอบๆดี เหมือนแคบหมูเลยครับ
อร่อยไหม
ลองกินไหมครับ
อร่อยไหมคะ
ลองกินไหม
อร่อยไหมอ่ะ
ลองกินไหมล่ะครับ
เขาไม่ให้ตอบคำถามด้วยคำถามนะคะ
ผมถามก่อนนะลองกินไหม
ไม่เป็นไรอะค่ะ
อืม อืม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  เฮ้ยไปธนาคารเดี๋ยวเว้ยไปธนาคารไปตีสตาร์คเดี๋ยวไปธนาคารเดี๋ยวเว้ยไปธนาคารเดี๋ยวเว้ยอยากตีคนเว้ยธนาคารเดี๋ยวเว้ยธนาคารเดี๋ยวเว้ย
ไอเนี่ยไออันนี้คนเล่นเยอะนะพี่แจ็คเนี่ยไอที่ข้างบนน่ะที่เป็น airdrop สองลูกอะพี่
ใช่เหรออะไรเนี่ย
มันเล่นได้8 คนนะ
แล้วกลัวอะไรอะ
ตอนนั้นผม ไม่เป็นไร มีคนเล่นปืนด้วยอ่ะผมเจอ
แล้วมึงเอากูไหมล่ะ
ก็ขึ้นสี่พวกมึงสองคนขึ้นสี่
ไม่เอาครับพี่
กลัวอะไรเหี้ยมึงอะ
เสียงเหมือนไม่พอใจ
เออเหี้ยชอบทำตัวไม่พอใจนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควาย เป็นควายมึงไว้ไอ้เหี้ยมึง
อย่างน้อยผมเป็นรอยยิ้ม อย่างน้อยผมเป็นรอยยิ้มให้พี่ด่าทุกวันก็ดีละ
ไม่นะ
เนี่ยเมื่อกี้จังหวะไม่นานนี่ก็แอบยิ้มบางๆอยู่อะ
กูไปคุยกับสาวมาไอ้ควายที่กูยิ้มไอ้โง่
<laughs> สำคัญตัว
มึงไม่ได้มีส่วนเลยไอ้เหี้ย
โอ้เจ็บ
รู้จักอันนี้ปะ เบอร์บูบา
เออครับ
มีแค่สาวที่ทำให้พี่กูชื่นใจ
เขาจะให้กูนอนตักเขาอะ มึงว่าตักเขาจะนุ่มปะมึงว่า